สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำเคล็ดลับรินน้ำหรือน้ำมันออกจากกระป๋องทูน่าให้หมดทุกหยดมาฝากทุกๆท่านค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ดิฉันมีทูน่ากระป๋องอยู่1กระป๋อง และดิฉันจะนำมาทำเมนูสำหรับวันนี้ค่ะ เริ่มแรกดิฉันจะเปิดฝากระป๋องก่อน แต่ดิฉันเปิดฝากระป๋องออกแบบไม่กว้างมาก ต่อมาดิฉันเตรียมแก้วมา1แก้ว และดิฉันก็คว่ำกระป๋องทูน่าลงในแก้ว วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องเมื่อยมือ และสามารถนำเอาน้ำหรือน้ำมันออกจากกระป๋องทูน่าให้หมดทุกหยดค่ะ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขและโชคดี ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ